สวัสดีครับ ผมนายศิวกรกอบสุข รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่องการผลิตยาหรือผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรมนะครับ การผลิตฮอร์โมนอินซูลินเป็นตัวอย่างแรกที่จะนำเทคนิคทาง ดี เอ็น เอ มาใช้ในการผลิตสารเชิงเภสัชกรรมนะครับ เพื่อรักษาโรคเบาหวาน ซึ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานจำเป็นที่ต้องได้รับอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลจากการตัดต่อ ดี เอ็น เอ นะครับ ให้มียีนที่สร้างอินซูลินแล้วใส่เข้าไปในเซลล์แบคทีเรีย เพื่อทำให้เกิดการแสดงออกและสร้างพอลิเปปไทด์ที่ต้องการนะครับ จากนั้นจึงนำเซลล์เพื่อไปเพิ่มจำนวนยีนที่สร้างพอลิเปปไทด์ดังกล่าวและผลิตอินซูลินที่สามารถทำงานได้ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเบญจวรรณ สีหวงศ์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ห้าหก ค่ะ ค่ะ การใช้พันธุวิศวกรรมเพื่อผลิตโปรตีน การใช้พันธุวิศวกรรมเพื่อผลิตโปรตีนหรือฮอร์โมนที่บกพร่องในมนุษย์ นอกจากอินซูลินแล้วยังใช้พันธุวิศวกรรมในการผลิตโกรทฮอร์โมนเพื่อรักษาเด็กที่เจริญเติบโตเป็นเด็กแคระเนื่องจากได้รับโกรทฮอร์โมนไม่เพียงพอ เป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนุรดี เชิดเพียวค่ะ รหัส หกสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์สี่แปด ค่ะ การผลิตฮอร์โมน นอกจากจะผลิตฮอร์โมนเพื่อใช้ทดแทนคนที่บกพร่องทางด้านฮอร์โมนแล้ว ยังยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้และผลิตเพื่อรักษาโรคบางชนิดด้วย การนำไปใช้เพื่อผลิตยาบางชนิด เช่น การผลิตยาเพื่อยับยั้งเชื้อไวรัส เอช ไอ วี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเอมิกา อุ่นแก้ว รหัส หกสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ต่อไปนะคะ เทคนิคทางพันธุวิศวกรรม เทคนิคทางพันธุวิศวกรรม ในการสร้างโมเลกุลของโปรตีนที่ป้องกันหรือเลียนแบบตัวรับของ เอช ไอ วี เข้าสู่เซลล์ ตัวรับเหล่านี้จะอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ของมนุษย์ หากมีโมเลกุลที่เลียนแบบตัวรับเหล่านี้อยู่ในกระแสเลือด เอช ไอ วี จะเข้าเกาะกับโมเลกุลแทนที่จะเกาะกับตัวรับเซลล์เม็ดเลือดขาว และเข้าทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาว ตัวยาเหล่านี้จึงทำหน้าที่ในการยับยั้ง เอช ไอ วี ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวจิดาภาเถินอุไรนะคะรหัสนักศึกษานะคะ หกสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่ ค่ะ หัวข้อต่อไปที่จะมาพูดถึงนะคะ คือหัวข้อการนำเอาพันธุวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้นะคะ การใช้พันธุวิศวกรรมนะคะ ยังสามารถมาประยุกต์ใช้ในการผลิตวัคซีน แต่เดิมนั้นนะคะใช้วัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เกิดจากโรคไวรัส โดยใช้วัคซีนที่ไม่สามารถก่อโรค เพราะได้รับสารเคมีหรือทางกายภาพบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือเป็นไวรัสในสายพันธุ์ที่ไม่นำโรคมาฉีดให้กับคนนะคะ เพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน แต่เมื่อการศึกษาในระดับโมเลกุลเกี่ยวกับไวรัสที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ทราบว่าโปรตีนชนิดใดที่ที่ผิวของไวรัสที่เป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับคนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ